บทสรุปนะครับหลังจากที่จบงาน Thailand Motor Expo เนี่ยมันมีปรากฏการณ์หรือว่ามีบทสรุปอะไรบ้างที่น่าสนใจ ตลาดสุดคึกคักนะครับ ที่บอกว่าสุดคึกคักเพราะว่ายอดจองสำหรับ Motor Expo ปี 2025 นะครับ 13 วันเนี่ยทะลุ 80,000 คันเลยนะครับ ประมาณ 81,000 ซึ่งเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยบวกขึ้นมาอยู่ที่ 26,000 คันนะครับ เยอะมากคิดเป็นเนี่ยยอดเติบโตเนี่ย 48.5% นะครับ ถือได้ว่าค่อนข้างจะคึกคักมากในช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงงาน Thailand Motor Expo นี้นะครับ มีการใช้ขึ้นแคมเปญว่าก่อนหมดมาตรการ EV 3.0 แล้วก็มีการคาดการณ์หรือว่าให้ข้อมูลต่างๆนานาว่าหลังจากหมดมาตรการเนี่ยราคารถ EV มันจะสูงขึ้นนั่นเองในเทรนด์ของปีหน้า ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าชั่วโมงนี้แหละเวลานี้แหละนะครับเป็นช่วงที่จุดต่ำสุดของราคารถ EV แล้วนะครับหรือว่าเป็นช่วงสมดุลราคาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนมาซื้อหรือว่ามาจองรถในงานครั้งนี้นะเพราะคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วก็เป็นช่วงที่ราคาเนี่ยต่ำที่สุดนั่นเองนะแบรนด์จีนครองครับแบรนด์จีนชนะขาดครับมียอดจองรวมแบรนด์จีนทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 48,000 คันนะครับคิดเป็นสัดส่วนเนี่ย 60% เลย ส่วนแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยจองอยู่ที่ราวๆ 27,000 คัน ส่วนแบรนด์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอเมริกาทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เป็น 6% นะครับให้ดูตัวเลข 6% นะเราเห็นอะไรจากสิ่งนี้นะครับเราเห็นว่านี่มัน เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการรถยนต์ในบ้านเราหรือเปล่าถ้าแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ปรับตัวเนี่ยจะสู้ยังไงนะครับถ้ารัฐบาลเนี่ยยังคงสนับสนุนแบรนด์จีนแบบนี้อยู่เนี่ยแล้วแบรนด์ญี่ปุ่นจะทำยังไงจะอยู่ยังไงนะครับตัวเลขมันห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับจำได้ไหมถ้าเป็นช่วงปีที่แล้วผมจำได้น่าจะ 50-50 เท่าๆกันนะครับก่อนหน้านี้แบรนด์ญี่ปุ่นก็จะเยอะกว่าถูกไหมที่นี่ก็ 50-50 ตอนนี้จีนแซงแล้วถ้าปีหน้าล่ะนะครับมันจะเป็นยังไงผมว่ามีสิทธิ์ทิ้งห่างออกไปอีกเพราะว่าปีหน้าแบรนด์จีนเองก็พิสูจน์มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ปรับหลายๆอย่างไม่ว่าเป็นเรื่องของ Lifetime Warranty นะครับเรื่องของการปรับปรุงเรื่องหลังการขายนะครับผมว่ามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้ายิ่งผู้ใช้มั่นใจเรื่อยๆในส่วนของแบรนด์จีนเนี่ยผมว่ามันก็จะยิ่งทิ้งห่างไปเรื่อยๆเพราะอย่างที่เราทราบกันคือแบรนด์จีนมันได้ในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับกับสิ่งที่ได้มาในขณะที่เราจ่ายเงินไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจคือแบรนด์จีนครองตลาดแล้วนะครับเทรนด์การซื้อรถตอนนี้นะครับในไทยเนี่ยคนเริ่มมองเรื่องความคุ้มค่าเป็นหลักก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สนใจนะครับแพงแค่ไหนฉันก็ซื้อแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะเพราะว่ามันเกิดการเปรียบเทียบแล้วก็เห็นหลายๆอย่างเราจะเห็นได้จากยอดจองแบรนด์หรูนะครับที่เป็นแบรนด์รถยนต์จากทางฝั่งยุโรปก็แล้วแต่เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ BMW ติดลบนะครับ261 คันเมื่อเทียบกับปีที่แล้วในงาน Benz ก็ติดลบอยู่ที่211 คัน Benz กับ BM แต่ละคันเนี่ยก็น่าจะมี 3-4 ล้านขึ้นนะครับลองคิดดูว่ามูลค่ามันหายไปเท่าไหร่นะครับ Volvo เองติดลบเล็กน้อยครับ28 คันครับพวก Audi นะครับลบ58 คัน Porsche เองก็ลบ18 คันพากันติดลบแบบไม่ได้นัดหมายนะครับสำหรับแบรนด์หรูนะครับที่เคย เป็นแบรนด์ยอดนิยมในประเทศไทยในก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เทียบแค่ช่วงงานของปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วติดลบทั้งแผงเลย ในขณะเดียวกันตัวเลขตรงกันข้ามนะครับคือยอดจองรถยนต์แบรนด์พรีเมียมหรือว่าแบรนด์หรูจากแบรนด์ทางฝั่งประเทศจีนเนี่ยกลับพุ่งครับผมพุ่งขึ้น Zeekr บวก 263 คัน Avatr ครับโอ้โห บวกโหดมาก 766 คันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเกือบเกือบ100%น่าจะเป็น Avatr 07 ลองคูณจำนวนราคารถประมาณล้านห้าล้านหกอ่ะลองคูณเป็นมูลค่าเงินดูว่าเท่าไหร่นะฮะในขณะที่ XPeng เนี่ยก็บวกมาตั้ง 451 คันนะครับความแตกต่างระหว่างแบรนด์พรีเมียมหรือว่าแบรนด์หรูจากทางฝั่งยุโรปแล้วก็ทางฝั่งจีนนะครับเห็นได้ชัดว่าคนเริ่มมองเรื่องความคุ้มค่ามากกว่านะครับที่จะติดแบรนด์เหมือนสมัยก่อน อาจจะเริ่มเปิดใจให้กับรถที่เป็นแบรนด์จากทางประเทศจีนมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่เราทราบกัน Zeekr Avatr XPeng เองเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านกลางๆนะครับในขณะที่กลุ่มข้างบนเนี่ยก็น่าจะมี 3 4 5 ล้าน คนก็เลยน่าจะมีคิดบ้างแหละ ผมว่าไม่มากก็น้อยนะครับว่าจ่ายน้อยกว่าตั้ง 2-3 เท่า แต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับในเรื่องของออปชันแล้วก็เรื่องของสมรรถนะหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะครับรวมไปถึงพวกดีไซน์ด้วย ผมว่าแบรนด์จีนเองก็ไม่ได้แพ้ทางฝั่งยุโรปแล้วนะครับถึงจุดสมดุลแล้วหรือไม่นะอย่างแรกเลยคือตัวรถรุ่นใหม่เนี่ยเปิดตัวน้อยมากเมื่อเทียบกับช่วงปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับแตกต่างกันค่อนข้างจะสิ้นเชิงเลยนะครับมีความสมดุลในเรื่องของรุ่นรถที่มาทำตลาดในบ้านเรานะเริ่มจะไม่มีเพิ่มแล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะไม่มีการลดราคาแบบเดือดๆแล้วนะฮะผมว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดสมดุลทางด้านราคา มีลดบ้างแหละนะครับหลักหมื่นนานๆทีจะเห็นแสนนะครับในบางรุ่นนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะไปเทียบตอนเปิดตัวนะหมายถึงว่าเทียบกับที่จะมีงาน Thailand Motor Expo ผมว่าไม่ได้มีลดราคาแบบโหดๆเหมือนช่วงปีที่แล้วหรือช่วง 2 ปีที่แล้วนะครับอาจจะเรียกได้ว่าเริ่มเข้าใกล้จุดสมดุลทางด้านราคาแล้วนะครับในแต่ละ segment อย่างถัดมาคือไม่มีแบรนด์ใหม่แบรนด์แปลกๆเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะจำได้ไหมปีที่แล้วมีแบรนด์แปลกๆมาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น King Long ด้วยนะครับมีจูนเยานะครับถ้าใครยังจำได้ตรงนั้นมีปีนี้ไม่มีครับสังเกตไหมก็ยังคงมีแบรนด์ที่ทำตลาดอยู่ในบ้านเราประมาณนี้แหละนะครับไม่มีเพิ่ม สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ segment ครับ segment เริ่มใกล้เต็มแล้วนะครับ segment นี่ก็หมายความว่าเป็นประเภทของตัวรถเนาะทุก segment แล้วนะครับไล่มาตั้งแต่ถ้าเป็นรถพวก city car นะครับก็มีแล้วถูกไหมเดี๋ยววูหลิงบิงโกนะครับฉางอันลูมินพวก BYD Dolphin Aion UT อะไรอย่างงี้นะครับ B SUV นี่มีเป็น 10 รุ่นเลยนะครับพวกรถซีดานก็มีแล้วพวก Plug-in Hybrid ก็มีแล้วนะครับ C SUV ก็มีแล้วครับถ้ามองว่าจะขาดรถ segment ไหนผมว่าตอนนี้เท่าที่นึกออกจะมีขาดอยู่แค่ประเภทเดียวคือรถที่เป็น 7 ที่นั่งครับตอนนี้ยังไม่มีที่เป็นในส่วนของรถ mass นะครับรถตลาดทั่วๆไปที่ขายเยอะๆเนี่ยครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับอันนั้นคือเป็น segment เดียวที่ว่างผมมองอย่างนั้นที่เหลือนี่คือมีหมดแล้วนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของความสมดุลนะครับเราเห็นได้จากในงานครั้งนี้นะครับ คู่หูซามูไรยังแกร่งนะฮะก็คือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทั้ง2แบรนด์ที่ทำตลาดในบ้านเรามาอย่างยาวนานนะครับยังคงยืนหยัดและแข็งแกร่งอยู่โตโยต้ายังครองอันดับ 1 ยอดจองนะครับรวม 1,800 คัน ส่วน Honda ก็อยู่ที่อันดับ 4 ร่วงลงมาประมาณสัก 2 อันดับก็อยู่ที่ 6,278 คันพอฟัดพอเหวี่ยงกับแบรนด์จีนได้อยู่นะครับ2แบรนด์นี้จากแบรนด์ญี่ปุ่นนะแต่ถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์อื่นๆเนี่ยผมว่าน่าจะแพ้แบรนด์จีนแบบราบคาบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมิตซูบิชิพวกนิสสันนะครับหลายๆแบรนด์นะพวกมาสด้าเนี่ยผมว่านั้นหนักอยู่นะครับสู้แบรนด์จีนไม่ได้ แบรนด์ที่มาแรง ONJ หรือว่า Omoda NJ คู่นะครับหรือ Chery นั่นเองนะครับเขาคือเจ้าของเดียวกันนะครับมียอดจองรวม 9,275 คันนะครับ Chery เนี่ยเพิ่งมานะไม่มีข้อมูลปีที่แล้วส่วน Omoda Jaecoo เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเติบโตเนี่ย 620% นะครับโหดมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับอย่างที่ทราบกันก็ Chery หรือว่า Omoda Jaecoo เนี่ยบริษัทแม่ก็ทุ่มสุดตัวเข้ามาแบบจริงจังนะครับเข้ามาคุยกับรัฐบาลไทยครับมีการที่จะจัดตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับกำลังจะเริ่มผลิตเลยนะครับที่จังหวัดระยองนั่นเองส่วนอีกแบรนด์นะผมให้ Geely ครับ Geely เนี่ยยอดจองในงานครั้งนี้รวมนะครับซึ่งเขาขายอยู่ 2 รุ่นนะ EX5 กับ EX2 4,831 คันนะฮะ บวกขึ้นมาอยู่ที่ราวๆ 530% ครับอันนี้คือ Geely ผมว่าน่าจะ 80-90% น่ะยอดจองเนี่ยจะเป็นของ Geely EX2 ครับ2แบรนด์ที่มาแรงนะครับในงานครั้งนี้นะครับ ถามว่าดาวเด่นในงานครั้งนี้คือรถรุ่นไหนมี2รุ่นครับที่แอดมินเห็นแล้วก็ให้เป็นดาวเด่นแล้วกันนะครับรุ่นแรกเลย Avatr 07 กว่ายอดจองผมว่าน่าจะราวๆ 1,000 คัน อีกรุ่นหนึ่งคือ Geely EX2 ครับกว่า 4,000 คันต่างกัน4เท่าก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบมูลค่าของราคารถเนี่ยคูณกันเข้าไปเนี่ยผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันรุ่นไหนหรือว่าแบรนด์ไหนกักสุดๆนะคือรุ่นที่ไม่เปิดราคาตามคาดนั่นเองนะครับก่อนมีงานเนี่ยก็มีข่าวนะมีการให้ข่าวมาหลายๆสื่อว่า Mazda 6e เนี่ยจะมาเปิดราคานะครับในไทยในงาน Thailand Motor Expo หรือว่า MG IM5 เนี่ยจะมาเปิดราคาแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่เปิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยให้ฉายาว่ากักแบบสุดๆนะครับสำหรับ2รุ่นนี้ BYD ครับไม่เปิดตัวรถรุ่นใหม่เลยจริงๆเนี่ยถามว่าทำไม BYD ไม่เปิดตัวรถรุ่นใหม่ประเด็นแรกคือเขาเพิ่งเปิดตัวไปก็คือ BYD Seal 5 นะครับตัว Plug-in Hybrid นั่นเองนะที่เป็นรถซีดานเลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ในปลายปีนี้เพราะเพิ่งเปิดไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาต้องล้างสต็อกรุ่นที่ขายอยู่ปัจจุบันก่อนนะไม่ว่าจะเป็น BYD Seal BYD Atto 3 หรือแม้กระทั่ง BYD Dolphin ซึ่งในจีนเนี่ยเขามีการปรับ minor change ต่างๆนานาไปพอสมควรแล้วนะครับในทุกรุ่นแต่ว่าในไทยยังเป็นรุ่นเก่าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่เปิดรุ่นใหม่มาก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ขายรุ่นเก่าให้หมดหรือว่าให้สต็อกน้อยลงที่สุดก่อนหรืออาจจะเป็นเหตุผลสุดท้ายคือมีการปรับแผนแบบกระทันหันคือปรับแผนแบบกระทันหันยังไงในช่วงปีนี้นะครับเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับ EV เนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการชาร์จก็แล้วแต่ นะเรื่องของดีไซน์ของรถก็แล้วแต่เนี่ย นะเรื่องของราคาด้วยนะครับมีการปรับเปลี่ยนที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า BYD เองเนี่ยหลายๆรุ่นที่เพิ่งปรับ minor change ไปที่จีนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเยอะแล้วก็เรื่องของจุดเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้ว้าวถ้าจะเอารุ่นพวกนั้นเข้ามาทำตลาดในไทยตอนนี้ปีนี้ณเวลานี้ อาจจะกำลังซุ่มทำอะไรสักอย่างที่มันว้าวอ่ะนะถึงจะค่อยเอาเข้ามาในไทย อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นมุมมองผมนะครับเราอาจจะเห็นข่าวหลายๆอย่างจาก BYD ในช่วงปี 2026 ก็เป็นได้นะครับอาจจะมี Atto 3 วิ่งไกล600กิโลหรือเปล่าหรืออาจจะมี Atto 3 800 โวลต์หรือเปล่าเราจะเริ่มเห็นแบรนด์จีนเนี่ยแบ่งกลุ่มกันชัดเจนแล้วมีใครเห็นเหมือนแอดมินไหมกลุ่มรถที่เป็นรถ mass แล้วกันนะรถที่เน้นขายเยอะๆที่ไม่ใช่พวกพรีเมียมเนี่ยผมแบ่งได้3ประเภทครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นรถตลาดหลักเป็นกลุ่มรถยอดนิยมเป็นแบรนด์ยอดนิยมก็มียอดขายที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับมีการตั้งโรงงานในไทยจากกระแสตอบรับแล้วก็ยอดจองยอดขายปัจจุบันเนี่ยเป็น BYD กับ Chery ครับโอมาดาเจคูอันนี้คือเป็นแบรนด์หลักอะนะครับถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นให้นึกภาพก็คือประมาณ Toyota กับ Honda ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์รองก็จะมี GAC Aion นะมี Deepal ฉางอันมี Great Wall Motor มี MG แล้วก็มี Geely ผมมองว่าอันนี้จะเป็นแบรนด์จีนในกลุ่มที่เป็นรถตลาดแต่ว่าเป็นได้กระแสตอบรับแบบว่าเป็นกลุ่มรองนะไม่ใช่กลุ่มหลักเหมือนพวก BYD แล้วก็ Chery ส่วนสุดท้ายเป็นกลุ่มที่ผมใช้คำว่ากลุ่มที่น่าห่วงแล้วกันการทำตลาดที่ค่อนข้างจะไม่ได้หวือหวามากนะครับมีวูหลิงมีริดดาร่านะครับแล้วก็มีลิฟมอเตอร์ส่วนอีกฝั่งนึงครับก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มในแบรนด์พรีเมียมแล้วกันนะครับผมใช้คำว่าแบรนด์พรีเมียมนะคู่คี่กันมากผมให้เลยนะครับกลุ่มหลักเลยก็จะมีอวตารของฉางอันนะครับ Zeekr แล้วก็มี XPeng กลุ่มนี้เป็นกลุ่มยอดนิยมอันดับต้นๆของไทยตอนนี้ส่วนกลุ่มรองเนี่ยผมให้ก็จะมี Hyptec แล้วก็มี IM และที่น่าเป็นห่วงนะครับในแบรนด์พรีเมียมก็คือ Denza มีความเคลื่อนไหวที่น้อยนะครับผมไม่เข้าใจว่าจะมาอยู่ดีๆ BYD Break ทั้งๆที่มี product ในประเทศจีนเนี่ยหลายตัวนะสำหรับ Denza นะครับแล้วก็ในงานครั้งนี้ก็ไม่ได้มีมาโชว์ด้วยปีหน้าเนี่ยแบรนด์ญี่ปุ่นเหนื่อยถามว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับถ้าให้มินคาดการณ์จากการวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเนี่ยแบรนด์ญี่ปุ่นจะยังคงเหนื่อยต่อไปครับเหตุผลสนับสนุนอย่างแรกเลยคือรัฐบาลเนี่ยมีการยืดหยุ่นมาตรการสนับสนุนหลังจากที่ strict ขีดเส้นว่าภายในสิ้นปีนะให้ผลิตคืนได้ตามกำหนดที่เซ็นสัญญาไว้ล่าสุดเนี่ยก็ยืดให้ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์จีนเองก็ไม่ต้องมาเร่งอะไรมากมายแล้วนะครับก็ไม่ต้องมากลัวโดนปรับอะไรมากมายเอาง่ายคือเอื้อแบรนด์จีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้แบรนด์ญี่ปุ่นน่าจะเป็นรองอีกนะครับต่อไปเรื่อยๆนะอย่างที่2นะครับหมดมาตรการ EV 3.0 ก็ยังคงมีมาตรการ EV 3.5 อยู่ก็ยังคงได้การสนับสนุนอยู่ในปีหน้ามันก็เลยทำให้ความสามารถในการแข่งขันของแบรนด์จีนเองก็นำหน้าแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของ product ที่สดใหม่กว่านะครับแล้วก็ล้ำกว่าดีไซน์ที่ค่อนข้างจะสวยงามกว่าราคาก็ดีกว่า option ที่ให้มาแบบจัดเต็มมากกว่ายังมองไม่เห็นว่าแบรนด์ญี่ปุ่นจะสู้ยังไงในช่วงปีหน้านี้ผมมองว่านี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่แบรนด์ญี่ปุ่นจะเหนื่อยต่อไปในช่วงปีหน้าเพราะว่ายังมีมาตรการ EV 3.5 อยู่ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งคือมีการปรับโครงสร้างภาษีรถ PHEV หรือว่า Plug-in Hybrid ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่บอกคือโครงสร้างภาษีมันจะคิดรวมเป็นไฮบริดอย่างเดียว มีการเคาะไปก่อนหน้านี้แล้วว่าวันที่ 1 มกราคม 2569 เนี่ยโครงสร้างภาษีของรถ Plug-in Hybrid จะปรับเปลี่ยนนะครับ หมายความว่ารัฐบาลจะเก็บถูกลงนั่นเองนะครับในกลุ่มที่เป็น Plug-in Hybrid ที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ๆ มันก็เลยทำให้ต้นทุนในการผลิตรถ Plug-in Hybrid เนี่ยก็จะถูกลงไปอีก นั่นคือนัยสำคัญที่รถ Plug-in Hybrid อาจจะถูกลงอีก แน่นอนว่าแบรนด์ญี่ปุ่นเองเนี่ยยังไม่มีรุ่นไหนเป็น Plug-in Hybrid เลยเท่าที่ผมนึกออกนะครับในรุ่นที่เป็นรถ mass นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรองทางด้านเทคโนโลยีด้วย เป็นรองทางด้านต้นทุนด้วยนะครับ แล้วก็รัฐบาลยังมาสนับสนุนอีกนะครับในส่วนของรถ Plug-in Hybrid เนี่ยผมได้มองว่าแบรนด์ญี่ปุ่นก็ยิ่งเหนื่อยไปอีกในกลุ่มที่เป็นรถไฮบริด เหตุผลอื่นนะครับก็มีบริษัทจีนเนี่ยมาสร้างโรงงานเพิ่มนะครับก็แน่นอนว่าพอสร้างโรงงานเพิ่มเนี่ยเรื่องของการผลิตก็จะมากขึ้นเรื่องของสต็อกก็จะเยอะขึ้นพอสต็อกเยอะราคามันก็จะถูกครับมันก็จะยิ่งทำให้รถญี่ปุ่นเนี่ยเหนื่อยขึ้นไปอีกนะสุดท้ายเหตุผลที่แอดมินให้นะครับที่เป็นสนับสนุนว่าแบรนด์ญี่ปุ่นจะยังคงเหนื่อยต่อไป และจะถูกแบรนด์จีนเนี่ยทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆคือคนมีความเชื่อมั่นในรถ EV หรือว่ารถพลังงานใหม่รวมไปถึงรถอื่นๆที่เป็นจากแบรนด์จีนมากขึ้นครับเพราะมี Database นะครับมีการเก็บข้อมูลนะครับทางแบรนด์จีนเองเนี่ยก็รับฟังเรื่องของคำติชมจากลูกค้าไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลังการขายก็น่าจะมีการปรับที่ดีขึ้นนะครับก็ที่เห็นได้ชัดเจนในงานครั้งนี้คือเรื่องของเทรนด์การรับประกันในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็ในส่วนของชุดขับเคลื่อนมอเตอร์ ซึ่งก็จะทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้คนใช้รถ EV มากขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นเหตุผลให้ความเชื่อมั่นเยอะขึ้นเนี่ยคนก็จะหันมาซื้อรถจากแบรนด์จีนเยอะขึ้นแอดมองว่าอย่างนี้ แล้วจะยิ่งทำให้แบรนด์จีนเนี่ยกวาดยอดขายยอดจองเนี่ยทิ้งห่างจากแบรนด์ญี่ปุ่นไปเรื่อยๆ ก็ยังมองไม่ออกว่าญี่ปุ่นจะเอาอะไรมาสู้